โอ้เหนื่อยเอา เหนื่อยอยู่นะต้องแบบอยู่ที่อะไรวะ
การนะจ๊ะ <laughs> กาญจนบุรีชิปคะ
ครับ อ๋อไม่ต้องชิป
ไม่ต้องชิป
ไม้พายอ่ะทิ้งไปเลย
ไม่มีใครเลยมีแค่เราสองคน
เฮ้ย มีแล้วใครพายเรือ
อ๋อบวก1แล้วกัน
อ๋อแล้วใครถ่าย
สีส้ม บวก5แล้วกัน <laughs> ของครบมาไกลแถมน้ำยังใสหน้ากอด
มันน่าโดดเลยน่ากอดวะ ถ้างั้นก็กอดเลยปะไล
เฮ้ย
เลย กิจกรรมนะครับที่ เราทำกันที่นี่นะครับนั่นคือ ไงเล่นน้ำ
ก็ Welcome to my world โปรซัว
อ๋อ ได้เพื่อนเข้าไปในสมองเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหนอนตัวกลมหนอนตัวแบนอยู่ในนี้หมดแล้ว
พา เรียกได้ว่าพาเพื่อนกลับบ้าน
ใช่
ครับผมโหเล่นน้ำให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น จะท้าให้ใครมากกว่าฉันวัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้
เธอสวย เฮ้ย
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เฮ้ยมา
แล้วก็หลังจากไปเล่นเขื่อนอะไรเสร็จแล้วนะครับเฮ้ยลืมมัน
เขื่อนอะไรเขื่อนอะไรแพ้
แพ
เป็นแพ้
หลังจากไปลอยแพมาแล้วใช้ตัวนี้เลยนะครับ แลนิจี้
โอ้ย อี ศึกษามาปะเนี่ยฮะเขาอ่านว่าแลดิจี้
แล แล้วกูไม่ถูกตรงไหนล่ะ กูว่าไม่ได้มี EP ต่อไปแล้ว
ไม่แก้ด้วยเล่นไปดิ <laughs> ก็เล่นไป อ่ะอารมณ์ดีละ
ไม่เป็นตีนกาแล้วเดี๋ยวมึงจะโดนตีนกู
<laughs> ตีนกูอะ
ตีนกูเนี่ยเดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวสักพัก
เอานี้มาจุดไฟโอ้ ไม่ฉลาดอีกแล้วทุกท่าน ผมจะสอนวิธีให้ดูเขาใช้แบบนี้
ไปกระท้อหินไปเลย
ก็ไม่ห้ามสักทีอะ
เจ็บใบไม้อะ
จุดไฟให้ติดต้องใช้ใบไม้แห้งเหรอ เล่นไม่สุด <laughs> ทำไงไฟมันก็ไม่ติดอ่ะ
มัน
ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
นี่ไง เคยเห็นในหนังฝรั่งปะ ไม่ได้ปะ
ต้องตีเนื้อ <laughs> ต้องตีเนื้อสไตล์ ซอเบ
ไม่ขาดด้วย
เฮ้ยไม่ไหนๆก็ไม่มีเกลือให้โรยแล้วอันนี้โรยน้ำจิ้ม ไอ้เต้าทุ่มเท <laughs>